สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ วันนี้ขอให้แฟนๆ โชคดีแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะครับอ่ะวันนี้เรามาร้องเพลงกัน
ครับ
เพลง
โชคดีครับแฟน
ไปเลย
โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่
ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายขอให้โชคดี ทุกคน ผม นี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากแฟนๆใจแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ขอลืม
ที่ปรบมือกันให้กระหึ่มจะไม่ลืมจนชั่วชีวิต
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้า มีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลง ของผมเพลงนี้ ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดีเถิดครับแฟนแฟน ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะครับ
ขอบคุณความรักความห่วงใยที่ส่งมาให้พวกเรานะครับ
ไม่ต้องห่วงพวกเรานะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเก็บตัวอยู่ที่ค่ายนี้มาร่วมเดือนแล้วครับ
ครับ
พวกเราอยู่ที่ค่ายนะครับ พวกเราก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันทุกวันเลยครับ ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
พวกเราปลอดภัยแล้วก็สบายดีนะครับ ขอให้โชคดีนะครับแฟนๆ
สู้